ตกลงราคากันไว้คร่าวๆทองคำกรัมละ 10,000 บาทนะครับผมฟังนะ
กรัมละ 10,000 บาทนะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเบนซ์บางบอนนะครับอีกที่หนึ่งคือสิทธิพรมาขึ้นนะครับผมวันนี้เป็น EP 3 นะครับผมพอดีลูกค้าส่งพระทองคำมาในเพจครับผมนี้ได้คุย ตกลงราคากันไว้คร่าวๆทองคำกรัมละ 10,000 บาทนะครับผมฟังนะครับกรัมละ 10,000 บาทนะครับผมทอง 1 บาทมีน้ำหนักประมาณ 15.2 กรัมนะครับผมอันนี้ทองพระทองคำกรัมละ 10,000 นะครับผมเราจะไปดูนะครับว่าจะจบที่ราคาเท่าไหร่นะครับผมว่าพระจะหนักกี่กรัมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามชมครับวันนี้มีพ่อผมมาด้วยเป็นติ่งพญาม้าของนี่โอ้ผมมาด้วยนะครับนี่ผมนี่ครับนี่ครับที่คอย support ผมแล้วผมนี่เดี๋ยวเราไปติดตามชมครับว่า พระจะเป็นอะไรนะผมครับนะครับ
และนี่นะครับที่ผมไปเช่ามาแล้วผมเป็นพระ หลวงพ่อโสธรนะครับผมรุ่นกรมตำรวจ80 ปีนะครับผมเป็นเนื้อทองคำนะครับผมก็จะมีอยู่เล่นอยู่2อย่างนะครับก็คือเป็นเนื้อยิงทรายนะครับผมแล้วก็เป็นขัดเงาครับผมถ้าเกิดเป็นขัดเงาแบบนี้จะแพงกว่ายิงทรายนะครับผมนี่ที่ผมบอกว่า ไปเช่ามากรัมละ10,000นะครับผมน้ำหนัก พระอยู่ประมาณ 22.2 กว่านะครับผมประมาณนี้นะครับก็จะมีพร้อมบัตรเลยอย่างนี้นี่มีบัตรอย่างนี้เลยครับมีกล่องนี้ครับนี่กล่องนี้ นี่ครับผมนี่อย่างนี้เลย ก็ใครมีอย่างนี้ก็ส่งมาให้ผมเช่าได้นะครับผมแล้วก็นี่ในเช่าพระองค์อื่นนะครับมี เสือพระองค์นะครับผมเป็นรุ่น6ครับผมนี่ก็หลักหมื่นนะครับผมแล้วก็มีพระแก้วทองคำครับผมนี่ก็หลักหมื่นนะครับผมแล้วก็นี่ก็ติด รับเช่าติดมาครับแล้วก็เป็นน่าจะ ราชการนะครับผม นี่เป็นเงินนะครับผมอันนี้พ่อผมเช่ามานี่ถ้าผิดพลาดไงขออภัยด้วยครับนี่นะครับก็ใครมีอย่างนี้ก็สามารถส่งมาให้ผมเช่าได้ครับผมหรือว่าส่งรูปมาสอบถามได้นะครับผมเลยครับ นี่ผมก็ถึงบ้านแล้วครับผมก็เมื่อกี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับผมที่ผมไปเช่ามาครับก็พอดีเจ้าของบ้านเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับผมก็เลยแบบซื้อแล้วก็เอากลับมาถ่ายที่บ้านชัดๆก็ใครมีอย่างนี้ใครมีพระบูชาหรือพระ ทองคำนะครับผมพระเครื่องต่างๆเศษทองตลับทอง ของเก่ากระเพาะปลาอย่างเงี้ยครับผมก็รับซื้อรับเช่าหมดนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นแอดไลน์ข้างๆเนี่ยครับผมแล้วก็มีเบอร์นะครับผมหรือใครมีอะไรก็ส่งมาทางเพจ Facebook ได้เลยครับผมสิทธิพรพระเครื่อง FC ครับ แล้วก็อีกชื่อหนึ่งผมคือเบนซ์บางบอนนะครับผมโอเคครับยังไงฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ยังไงขอบคุณครับที่รับชมกันนะครับผม